สบายดี สวัสดีครับ พี่น้องทุกท่านที่ให้เกียรติเข้ามารับชมเช่นเคยนะครับผมเช้าวันนี้บับ กำลังสอนนักเรียนเกี่ยวกับการฝึกกายกรรมนั่นเองครับ เพื่อเป็นการออกกำลังกายไปในตัวนะครับทุกคน
หมุนทางกายกันเด้อ หมุนเข้า หมุนทางนี้ หมุนทางนี้จับไปนี่เออ หมุนทางลง หมุนแอว หมุนทางนี้ เฮ็ดเด้อ หมุนแขน จับลงนิดนึง จับลงนิดนึง เออ เบอร์นี้ เอาเบอร์นี้ ตั้งไปเดียวเนี่ยมันจะจับจับบ้าอย่างนี้ จับเบอร์นี้
Ừ, chị muốn tao na tí à.
เบอร์นี้ เออขึ้นห้อง ขึ้นห้อง ขึ้นห้องปิดแอล เอา จับนี่ จับข้างล่าง มือตัวนี้เอออ่า ลงมาลง เทิง ขึ้น ลง ยก ปืนทางล่างนี่ ปืนนี่ เปลี่ยนเบื้อง บ่เป็นจับจะเนี่ยลาบปืดเข้าอย่างนี้นี่ นี่ บ่เป็นจับอย่างนี้ซื่อๆบ่แม่นจับป้ายมันปืดเข้าอย่างนี้ ปิดนี่นี่ปิด ปิดนี่แหละ หนึ่งสองสาม กระโดด หายใจเด้อ ทั้งหมด กุม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สอง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ทั้งหมด กุม อ่า แขน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สอง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ไป ทั้งหมด กุม ขา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สอง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หมด กุม หายใจเที่ยง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ยืนเที่ยง หนึ่ง นี่ บ่แม่น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สอง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เฮ็ดหมด กุม หนึ่ง บ่แม่นจับอันนี้ บ่แม่น หนึ่ง สอง สาม สี่ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สอง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หมด กุม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สอง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่ะ เต้นเลย ทั้งหมด กุม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สอง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ขบวนกุ้ง ท่าเต้นอีกเด้อหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สอง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดขบวนกุ้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สอง สอง สาม สี่
เปียง
ห้า
เปียง
หก
เปียง
เจ็ด แปดหมดกุ้ง หนึ่ง สอง สองที่นี่ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สอง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด บีบบากันเออ เออบีบบากันผ่อนคลายเมื่อยเออ เออ ไปทางพุ่นปิ้นไปทางพุ่น ปิ้นกับล่างปิ้นกับล่าง ปิ้นกับล่างบัวกับล่างโอ้ยต้องบู บีบขึ้นเออ เฮ็ดเออ ฟักฟักเออ ผ่อนคลายให้มันเมื่อยบ่ให้เมื่อยนะหัวเออ เอาพอละ งานค่อยๆ กลับคืน บินทางพุ่น ยัง
แมงอีหยังอยู่ต้นมะขามแมงจีนุนแมงจีนุนแมงจีนุนไก่ย่างถึกเผาเสียบกดซ้ายแล้วเสียบกดขวาฮอนอีปออาปาปูกับปลามักอยู่ในน้ำปลามักลอยน้ำปูมักไต่ไปลอยไปไต่ไปลอยไปไต่ไปสบายดีสบายดีครูเอ๋ยครูเคยพาเขียนเหียนอ่านมีเพลงกับเกมนิทานมีเพลงกับเกมนิทานม่วนซื่นม่วนลายลานขอขอบใจขอบใจเออตาตาของคอยใส่ไว้เบิ่งดีดีใส่ไว้เบิ่งดีดีหูหูหูของคอยใส่ไว้ฟังดีดีใส่ไว้ฟังดีดีมือมือมือของคอยใส่ไว้เขียนดีดีใส่ไว้เขียนดีดีขาขาขาของคอยใส่ไว้อย่างดีดีใส่ไว้อย่างดีดีใส่ไว้อย่างดีดีนิ้วโป้อยู่ใส่นิ้วโป้อยู่ใส่อยู่นี่เด้สุขสบายดีบ่ลาก่อนเด้อนิ้วชี้อยู่ใส่นิ้วชี้อยู่ใส่อยู่นี่เด้สุขสบายดีบ่ลาก่อนเด้อนี่นิ้วกลางอยู่ใส่อยู่นี่เด้สุขสบายดีบ่ลาก่อนเด้อนิ้วนิ้วนางอยู่ใส่นิ้วนางอยู่ใส่อยู่นี่เด้นิ้วก้อยอยู่ใส่นิ้วก้อยอยู่ใส่อยู่นี่เด้สุขสบายดีบ่ลาก่อนเด้ออ่าเจ้าปีสบายดีวันนี้มาพบกันแสนสุขจันทร์สำราญไปทั่วหน้าแสนดีใจวันนี้ที่ได้มาพัฒนาเด็กลาวให้ก้าวไปลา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 เอออ้าวสำหรับวิชาพละศึกษาเฮียนตอนเช้ากับมื้อทำนี้เนาะทั้งหมดกงเลิกแถวแขกแห้งสิตัว